สวัสดีครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้พ่อเฮฮามาใส่ปุ๋ย มาใส่ปุ๋ยบักพร้าวพี่น้อง มาใส่ปุ๋ยบักพร้าวน้อยนะครับ เนี่ยกำลังผสมน้ำปุ๋ยอยู่นี่ เนี่ยกำลังผสมน้ำปุ๋ย ใส่ปุ๋ยทางท่อพี่น้อง ใส่ปุ๋ยทางท่อ ให้ปุ๋ยไปนำน้ำไปพู้นพู้น เดี๋ยวนี้กำลังใส่ปั๊ม ปั๊มซอยดันน้ำปุ๋ยเข้าไปนำท่อพี่น้องพู้น ตามท่อนะครับ เอาถามข่าวถามข่าวพี่น้องเอฟซี โชคหมานกันอยู่ตี้เนาะ บางคนบางท่านก็ว่า วิดหนี้ ธ.ก.ส. ย้อนอยู่ว่าซั่น โอ้ย จะมันดีใจนำ ข่อยก็ได้ จะมันดีใจนำหมู่เจ้านะครับ วิดหนี้ ธ.ก.ส. พอดีเลยว่าซั่น ป๊าด ผู้เพิ่นทุ่มเพิ่นก็ทุ่มอยู่ตัวละพี่น้อง เอ้า ดีใจนำเนาะนะครับ หาแม่นหาใช่มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาบ่แม่นก็โว้ย สารพัด สารพัดที่ข่อยสิรับบ่ได้ <laughs> จักด่าจักหยังนะครับ เอา นานาจิตตังนะครับ สุดแท้แต่เพิ่นนะครับ แต่ว่าเว้ามาบ่ดี พ่อเฮฮาบล็อกก็บล็อกคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ้าพูดมาไม่ดี พ่อเฮฮาบล็อกอย่างเดียวไม่ต้องเจอกัน <laughs> นะครับ สำหรับผู้เว้าบ่ดี แต่ว่ามีอยู่บ่กี่คนนะครับ ที่เว้าบ่ดี พ่อเฮฮาบล็อกไปแล้วนะครับ พ่อเฮฮาจะย้ำนะครับ ย้ำเตือนพี่น้องเอฟซีนะครับ ระวังมิจฉาชีพ เอาหน้าพ่อเฮฮาไปแอบอ้างนะครับ ไปแอบอ้างเป็นเพจพ่อเฮฮานะครับ มีเอฟซีโทรมาบอกหลายคนหลายท่าน มื้อวานนี่หมดมื้อนะครับ มันคือมีหลายตัวแท้ มันคือมีจังซั่นจังซี่ พ่อเฮฮาก็บอกว่าให้บล็อกไปเลย บ่ต้องให้มันเข้ามา พ่อเฮฮาก็ว่าจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเอาหน้าพ่อเฮฮาไปแอบอ้างเด้ ไปอ้างอิงเอาเฮ็ดหน้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ จนพ่อเฮฮาได้ไปบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับ บันทึกประจำวันอยู่สถานีตำรวจนะครับ บันทึกแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องให้ระวังเพจปลอมก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเตือนพี่น้องเด้อพี่น้อง ฝากเตือนนะครับ ให้ระวังมิจฉาชีพ เอาหน้าพ่อเฮฮาไปแอบอ้าง ให้ดูดีๆนะครับ สงสัยอีหยัง ให้โทรมาหาพ่อเฮฮา 094 296 0666 เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียว ถ้าบ่แม่นเบอร์นี้บ่ต้องรับ หรือว่าบ่ต้องไปเชื่อนะครับผม นี่นะครับ เอา มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่สวนมะพร้าวนะครับเนี่ย สวนบักพร้าว พ่อเฮฮามาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสวนบักพร้าวนะครับ เอา พรุ่งนี้ อ๋อ บ่แม่นพรุ่งนี้เนาะ วันที่ 26 นะครับ ตามต่อพิมพ์รอนะครับ ตำลาวข้ามโขงวันที่ 26 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาแม่นหาใช่ มันก็ดีไปนะครับ หาบ่แม่นมาใช่ก็ อู้ ก็จักสิว่าจังใดเนาะนะครับ ฝันดีฝันเข้าจังเอาจังลงทุน บาดนี้พี่เอฟซีผู้เพิ่นลุยหนี้ลุยสินลุย ธ.ก.ส. นั่น เพิ่นฝันดีฝันเข้า มันเข้ากับเลขเพิ่น เพิ่นทุ่มเลยว่าซั่นเด้ หมดหนี้ขอรอว่าซั่น โอ้ ดีใจนำนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนพี่ต้อนน้องไว้นะครับ คลิปบรรยากาศพ่อเฮฮามาให้ปุ๋ยสวนบักพร้าวนะครับ นี่นะครับ ฝากต้อนพี่ต้อนน้องนะครับ ระวังเพจปลอมนะครับ ระวังมิจฉาชีพถูกหลอกลวงเด้อพี่น้องเด้อ สงสัยหยังให้โทรมา 094 296 0666 นะครับ ตามต่อพิมพ์รอ 26 มกราคม 69 เจอกันพี่น้อง พิมพ์รอ พิมพ์รอเด้อ ให้กำลังใจพ่อเฮฮานะครับผม